11 สัตว์ทะเลมีพิษ ปลาดุกไหลลาย ปลาดุกไหลลายนั้นคือปลาดุกสปีชีส์เดียวที่อาศัยอยู่ตามแนวปะการัง พวกมันมีหนามพิษอยู่ตรงกระโดงและครีบหน้าอก ซึ่งพิษของเจ้านี่สามารถสร้างความเจ็บปวดต่อมนุษย์ได้ แต่ก็ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต ปลาหินปะการัง ปลาหินปะการังนั้นคือนักพรางตัว ที่มักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นหินสวยงาม หรือเศษปะการัง ซึ่งความสามารถนี้ช่วยในการซุ่มโจมตีปลา หรือปูกุ้งที่ผ่านไปมา เมื่อเจ้านี่ถูกรบกวน มันจะป้องกันตัวด้วยหนามพิษกลางหลัง ที่เต็มไปด้วยพิษที่ร้ายแรงที่สุดในหมู่ปลา ซึ่งพิษนี้ร้ายแรงพอที่จะฆ่าคนได้ ดาวทะเลมงกุฎหนาม ดาวทะเลมงกุฎหนามตัวเมีย ที่มีร่างกายเต็มไปด้วยหนามพิษนี้ สามารถวางไข่ได้จำนวนมากถึง 100 ล้านฟองต่อปี พวกมันกินปะการังที่ยังมีชีวิตเป็นอาหาร โดยการขย้อนกระเพาะอาหารออกมาวางไว้บนตัวปะการัง และปล่อยเอนไซม์ที่จะทำให้เนื้อเยื่อของปะการังกลายเป็นของเหลวออกมา การประทุจำนวนของดาวทะเลมงกุฎหนามนั้น สามารถทำให้แนวปะการังในมหาสมุทรอินเดีย และมหาสมุทรแปซิฟิกเต็มไปด้วยเจ้าสัตว์อันตรายนี้ได้ หมึกยักษ์วงแหวนน้ำเงิน หมึกยักษ์วงแหวนน้ำเงินนั้นใช้ชีวิตร่วมกับแบคทีเรีย ที่อาศัยอยู่ในต่อมน้ำลาย และคอยสร้างนิวโรท็อกซิน ซึ่งสามารถฆ่าคนได้ภายในไม่กี่นาที แต่ไม่มีอันตรายต่อหมึกยักษ์เอง น้ำลายพิษของเจ้าหมึกนี้จะถูกส่งมาตามกระดอง และถูกทำให้แตกออกโดยจะงอยปากของมัน ซึ่งช่วยในการย่อยปูและหอย ปะการังไฟแคริบเบียน ใครที่เคยจับเจ้านี่ก็คงรู้ว่า ไฟในชื่อของมันมาจากไหน ปะการังนี้มีหนามเล็กๆ ที่สามารถทำให้ผู้สัมผัสรู้สึกร้อนเหมือนโดนไฟเผาได้ ปะการังไฟแคริบเบียนสามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว ท่ามกลางน้ำอุ่น พวกมันจะใช้หนามพิษเหล่านี้จิ้มสัตว์อื่นๆ เพื่อป้องกันไม่ให้มาอยู่บนตัว ปลาแมงป่อง ปลาแมงป่องนั้นจะใช้ชีวิตอยู่ตามพื้นทะเล ในการพรางตัวจนกลมกลืนไปกับสิ่งแวดล้อม และนอนรอเหยื่อที่เข้ามาใกล้ แล้วจึงซุ่มโจมตี พวกมันมีการพรางตัวอันยอดเยี่ยม จนเหยื่อไม่รู้ว่าอะไรเข้ามาทำร้าย จนเมื่อสายไปเสียแล้ว นอกจากการพรางตัว ปลาแมงป่องนั้นยังมีกระดูกสันหลังพิษยื่นออกมา จากหลังที่เอาไว้จิ้มศัตรู ปลาปักเป้า เจ้าปลาพองลมนี้สามารถทำตัวให้เหมือนปลาขนาดใหญ่ได้ โดยการสูดน้ำหรืออากาศเข้าไปเป็นปริมาณมาก นอกจากการขยายร่างแล้ว ปลาปักเป้าก็ยังมีเททราท็อกซิน ที่สามารถฆ่าปลาและมนุษย์ที่ไม่ได้รับยาแก้พิษได้ถึง 30 คน แต่ถึงกระนั้นซาซิมิปลาปักเป้าก็ยังเป็นที่นิยมในหมู่ชนชาติญี่ปุ่น ปลาสิงโต ปลาสิงโตนั้นอาจมีรูปร่างลักษณะสะดุดตา แต่กระโดงรูปร่างเหมือนเข็มมากมายนั้น คือสัญญาณเตือนให้ศัตรูออกไปห่างๆ ซึ่งมนุษย์บางคนเคยโดนเข็มพิษนี้จิ้ม และจบลงที่ความเจ็บปวดรวดร้าวมาแล้ว ปลาสิงโตนั้นอาศัยอยู่ตามแนวปะการัง ในเขตน้ำอินโดแปซิฟิก แต่ในปัจจุบันพวกมันได้แพร่กระจาย ไปที่น่านน้ำอุ่นอื่นๆ อย่างทะเลแคริบเบียน ในฐานะสัตว์ต่างถิ่นรบกวน ทากทะเล ทากทะเลคือสัตว์ที่ไม่มีกระดอง และดูเหมือนว่าไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ แต่ในความจริงแล้ว เจ้า Nudibranch เหล่านี้สามารถสร้างพิษขึ้นมาได้เอง หรือโดยการกินฟองน้ำพิษ หรือดอกไม้ทะเลเข้าไป และจะปล่อยพิษออกมาเมื่อโดนรบกวน ทากทะเลหลายชนิดมีสีสันลวดลายสดใส ที่ตัดกับพื้นทะเล เพื่อเป็นการส่งสัญญาณบอกว่าเจ้านี่มีรสชาติแย่ ปลากระเบนหางสั้น ปลากระเบนหางสั้นนั้นก็คือ ตัวที่แทงสตีฟเออร์วิน รายการ Crocodile Hunter ของ Animal Planet และทำให้เขาถึงแก่ความตาย ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้คนเรียกพวกมันว่า นักฆ่าในความจริง ความตายจากปลากระเบนหางสั้นนั้นเกิดขึ้นน้อยมาก ประมาณ 1-2 ครั้งต่อปี เจ้าสัตว์ทะเลนี้ปกติจะใช้หนามพิษแหลมๆที่หาง เพื่อป้องกันตัวจากศัตรูอย่างฉลาม หรือวาฬเพชฌฆาต ปลากระเบนหางสั้นนั้นคือปลากระเบนชายธงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก พวกมันยาว 4.25 เมตร และหนัก 340 กิโลกรัม งูทะเลลาย พิษของงูทะเลลายนั้น ร้ายแรงกว่างูหางกระดิ่งถึง 10 เท่า แต่ถึงกระนั้นพวกมันก็เป็นสัตว์เชื่องๆที่ไม่ค่อยจะกัดมนุษย์ งูทะเลลายอาศัยอยู่ตามแนวปะการัง ในน่านน้ำเขตร้อนตื้นๆ และตามป่าชายเลน พวกมันสามารถอาศัยอยู่นอกน้ำได้นานถึง 10 วัน งูทะเลลายนั้นขึ้นบกมาเพื่อย่อยอาหาร ส่วนมากจะเป็นปลาไหลและปลา ผสมพันธุ์และวางไข่ ถูกใจกดไลค์ โปรด Subscribe ข้างล่าง ขอบคุณ